Record เลย อันนี้เป็นบอร์ด Legion Legendary ไม่ใช่ Regenerment อันนี้คือ Plus Board เล็บ เล็บนะครับ อันนี้คือเล็บ อี วาย ห้าหนึ่งห้า อี วาย ห้าหนึ่งเจ็ด ครับ อี วาย ห้าหนึ่งเก้า อี วาย อะไรเนี่ย อี วาย ห้าสองศูนย์ อันนี้เป็นเล็บ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ โอเค ครับก็เดี๋ยวแคป แคปภาพเต็มก่อน แคปภาพเต็มนิดนึง แคปภาพเต็ม อันนี้คือภาพเต็มของตัวเมนบอร์ด อันนี้ภาพเต็มของตัวเมนบอร์ดนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ อันนี้ตัวแคปภาพเต็มของเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนที่เสียหาย เราจะไปดูส่วนที่เสียหายอีกกล้องหนึ่งนะครับ เริ่มจากจุดที่ หนักสุดก่อนเลย ผมคิดว่าจุดนี้หนักสุดหรือเปล่า โอเคครับ จุดแรก เป็น V-Core เลี้ยง ซี พี ยู นะครับวิ่งเข้า ซี พี ยู เลยนะครับ ตุ๊ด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 วิ่งเข้า ซี พี ยู นะ แล้วก็ ส่วนหนึ่งที่หนักอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นชุดนี้ นี่เป็น บี คิว ชุดชาร์จไฟนะครับ หรือสลับแบตหรืออะไรสักอย่างนะครับ เป็นงานไฟ ชุดนี้ก็โดนหนักเหมือนกัน โอเค อีกโซนหนึ่งที่น่าเป็นห่วงครับ อันนี้คือเป็นโซนของ ไอ โอ นะครับ Input Output ตัวนี้เลย ไอ ที แปดสองสองแปด ใช่ไหม แปดสองสองแปด หรือ แปดสองสองหก แปดสองสองหก อี ขีดหนึ่งสองแปด นะครับนี่ก็โดนเยอะนะ โดนเยอะ โดนเยอะ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่า อะไรหลุดหรือเปล่า อันนี้ผมแคปไว้เพราะว่า เดี๋ยวเผื่อเราทำ มันมี R ตรงไหนหลุด มันจะได้รู้ อ่า ตรงนี้ก็โดน โอเค หนึ่งโซน ไล่กวาดไปเรื่อยๆนะครับ จะมีโซนนี้ ที่น่าเป็นห่วงเหมือนกัน อ่า มันจะหลุด ก็หนัก โซนนี้ผมไม่เป็นห่วงเลยนะ เพราะโซนนี้มันเป็นไฟสิบเก้า ผมไม่เป็นห่วงเลย แล้วก็ ดูโซนใกล้สวิตช์ กับ MOSFET ไฟเข้าครับ อันนี้คือ MOSFET ไฟเข้า
ตอนตัด ตอนนี้เป็นศูนย์จุดสี่มันก็ตัดแล้ววน
โอเค โอเค โอเค
หาเสียง
เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวดู parts board รอบสุดท้าย
ดีพี่
parts board รอบสุดท้าย
ลองดู
โอเค อ่า parts board รอบสุดท้ายนะครับ เอา ภาพนี้ ขึ้นอีกทีหนึ่ง โอเค รับทราบ โอเคครับ